สวัสดีค่ะ ฉันคือนางสุพรรณมัจฉานะคะ เป็นธิดาของท้าวทศกัณฐ์ค่ะ ฉันได้รับคำสั่งจากท่านพ่อให้มาทำลายสะพานหินที่ทอดไปสู่กรุงลงกาค่ะ อ่ะ พี่กุ้ง พี่ปลา พี่หอย พี่ปู มาช่วยกันขนก้อนหินพวกนี้ออกไปทิ้งนะจ๊ะ จะได้ไม่เป็นสะพาน แต่แล้วหนุมานก็ตามมาเจอเข้านะคะ ว่าเราเป็นคนทำลาย หนุมานมา ทำไงดี น่ากลัวจังเลย และฉันก็ถูกจับได้ ก็ต้องร้องขอชีวิต พี่จ๊ะ ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถิดนะจ๊ะ ไว้ชีวิตน้อยๆนี้ด้วยเถิด ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายความรู้สึกของท่านนะจ๊ะ อย่าโกรธฉันเลยนะจ๊ะ ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถิด แล้วหนุมานตอนแรกที่โกรธแค้นนะคะ พอเห็นความสวยของเราเข้าก็เลยปิ๊ง แล้วก็พูดจาเกี้ยวพาเรานะคะ แหม ท่านนี่ปากหวานจริงๆเลยนะ จีบสาวเก่งจริงเลย ฉันกับท่านเราเป็นศัตรูกันนะ เราจะมารักกันได้ยังไงอะ แต่แล้วฉันก็โดนวาจาโอ้โลมของเขาจนได้ค่ะ แล้วก็ตกเป็นภรรยาของเขาอีกคนนึง เมื่อฉันเป็นภรรยาของท่านแล้ว ฉันก็จะทำตามที่สัญญาเอาไว้ก็คือ จะนำก้อนหินที่ทิ้งไปนี้ กลับไปไว้ที่เดิมจ้ะ ขอบคุณค่ะ